น วันนี้เชฟก็เลยนำอาหารทะเลสดๆในท้องถิ่น มาพร้อมกับเคล็ดลับในการทำจานอร่อย ให้เด็กๆได้ลงมือทำกันค่ะ
ไป สวัสดีค่ะเชฟ
สวัสดีครับเด็กๆ สวัสดีครับพี่ป้าน
สวัสดีค่ะ นี่คือเชฟเท็กซัสคนเก่งที่พี่ปั้นบอกนะคะน้องๆ
เด็กๆ เห็นไหมครับว่าวัตถุดิบพวกนี้เราสามารถเห็นได้ในครัวบ้านเราทั่วไปเลยนะครับ
ค่ะ
วันนี้เชฟจะรังสรรค์ให้เด็กๆ ได้ทานกันนั่นก็คือ
คือ
ต้มยำซีฟู้ดหมึกดำเสิร์ฟพร้อมกับข้าวตังทอดกรอบนั่นเองนะครับ
เป็นไงคะ
ยาว1 ล้านไมล์
<laughs>
ชื่ออาหารยาวมาก แสดงว่าต้องอร่อยมาก
ใช่ครับ และวัตถุดิบสำคัญที่เชฟเอามาให้ทุกคนในวันนี้นั่นก็คือหมึกดำของตัวหมึกนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะตั้งน้ำนะครับ ให้เดือดเลยนะครับผม แล้วพอเราจะลวกผักนะครับ แล้วก็ไปที่ซีฟู้ดเนื่องจากเราจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดน้ำไปด้วยนะครับผม
ผมมีคำถามครับแล้วมันจะไม่มีกลิ่นคาวเหรอครับ
ครับ ไม่มีครับผมเพราะว่าเราจะลวกที่ผักก่อนนะครับ ซึ่งผักนะครับจะไม่มีกลิ่นเลยนะครับ แล้วก็เราจะเก็บน้ำที่ลวกผักนะครับ ไปลวกซีฟู้ดต่อ ถ้าเราลวกซีฟู้ดไปแล้วครับ เราก็จะไม่เอาน้ำนั้นมาลวกผักอีกรอบหนึ่งเนื่องจากจะมีกลิ่นคาวของซีฟู้ดเข้าไปติดในตัวผักนะครับ
ว่าแต่มันสุก สีส้มเร็วจัดเลย
ใช่ครับ ต่อไปนะครับ อันนี้กุ้งของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
ลวกหมึกก่อน ครับตอนนี้หมึกของเราก็สุกได้ที่นะครับ เดี๋ยวเชฟจะตักขึ้นแล้วก็เอามาสไลด์ให้เด็กๆดูนะครับ
ค่ะ
โอเค เราจะหั่นเป็นวงนะครับ
โอ้น้ำอะไรเนี่ยคุณ
สีคูณ
น้ำของตัวหมึกครับ อาหารทะเลเราก็ลวกเรียบร้อยแล้ว เราสามารถใส่รวมกันได้นะครับ
ค่ะ
ต่อไปหั่นหอยเชลล์ไซส์พอดีคำที่เราจะกินกันนะครับ หั่นอีกครึ่ง
หอยเชลล์เราหั่นเต๋าเหรอคะ
ใช่ครับ เราจะหั่นเต๋าก็พอดีคำนะครับ ตอนนี้เราก็หั่นอาหารทะเลเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเชฟจะพาทุกคนทำซอสแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเชฟจะใส่น้ำมัน บุกระเทียม
ค่ะ
ซอยนิดนึงนะครับ มีดคมนะครับ
โอ้หอม
แค่หั่นกระเทียมก็หอมแล้วเนาะ
ผัดเครื่องต้มยำนะครับ ให้หอมก่อนที่จะใส่อย่างอื่นลงไปนะครับ
หนูเห็นในต้มยำซุปเปอร์
อันนี้สไลด์บางๆนะครับ
อืมค่ะใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค
โอ้โห
ดูแข็งมากเลย
แข็ง
เราเด็ดดึงก้านออก ตรงกลางครับ
ฉีกเฉย
เราจะไม่ได้ฉีกเฉยๆ เพราะว่าเราจะเอามาบี้ด้วยเพื่อให้มีกลิ่น
หอม
ใช่ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเชฟจะลงกระเทียมไปผัดให้หอมนะครับ
คล้ายๆสูตรทำกะเพราเลย
ผัดให้หอม จากนั้นเราจะใส่ตะไคร้นะครับ แล้วก็ข่าที่เราหั่นไว้
ตะไคร้เราก็ต้องบี้ก่อนเห็นไหมคะน้องๆ ที่เชฟทำคือแยกออกจากกันก่อนหลังจากที่เราหั่นแล้ว
หอม
ผมชอบกลิ่นกระเทียมมากที่สุด
อยากกินกะเพราเลย
ก็เราจะใส่ใบมะกรูดที่เรา ขยี้ไว้เมื่อสักครู่ลงไป
เหมือนน้ำมันมันจะเขียวหน่อยนะ
ต่อไปเชฟจะใส่เป็นอันนี้นะครับ
พริกเผาให้รสชาติอะไรคะน้องๆ
เผ็ดนิดนึงแต่มันอร่อยแบบหวานหวานนิดนึง
เละแซ่บแซ่บอร่อย
หวานๆนิดนึงอ่ะ
ใส่นมข้นจืดลงไป
อ้าว
โอ
เลย
้
นมข้นจืดเหรอ
มันเหมือนอะไรอะคะ
ต้มยำกุ้ง
ไม่นะ
มันเหมือนแกงกะทิแกงส้ม
เหมือนแกงกะทิ
ใช่ค่ะอย่างนี้
เออใช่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 
โอ้
ปรุงด้วยน้ำปลานะครับซีอิ๊ว
ครับ
ขาวครับนิดนึง
เหมือนสูตรป๊าป๊าเลย
ก็น้ำตาลทรายขาวนะครับ เบสหลักของเราจะทำให้รสชาติหวานก่อนนะครับเนื่องจากหมึกดำของเรามีรสชาติที่เค็ม
อ๋อ
เราก็จะใส่
มีเค็มๆหน่อย
หมึกดำลงไป
สีเริ่มแปลกๆ
สีเริ่มเปลี่ยนแล้ว
ใช่
แล้วอ่ะ
เราจะตัดด้วยมะนาวก่อน
โอ้ยเชฟบอกว่าอันนี้เค็มถ้าใส่มะนาวไปก็น่าจะอร่อย
เป็นไงตาวาวขนาดนี้ขอคำเดียวพร้อมกันว่า
อร่อย
คิดว่าฝีมือเราจะอร่อยเท่านี้ไหมคะ
น่าจะห่างกัน
ไม่
อ้าว
เยอะเลยค่ะ
เดี๋ยวเชฟจะพักซอสไว้ให้เย็นก่อนนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปทอดข้าวตังกันนะครับ
เฮ้ยหม้อเป็นสีแดงเลย
นี่
ขอบคุณมากครับพี่ป้าน
ค่ะ
เคล็ดลับการทอดเนี่ยคือน้ำมันต้องร้อน ถ้าน้ำมันไม่ร้อนนะครับ เราจะไม่เอามาใช้เนื่องจากว่าข้าวตังของเรานะครับ จะอมน้ำมันนะ เราจะหย่อนเข้าไปและ
ออก
ข้าวตังจะต้องลอยขึ้นมาทันที เดี๋ยวเชฟจะให้ทุกคนได้หยอดนะครับ
อ่า
ใส่มาเลยโอเคประมาณนั้น แล้วก็เจนนี่ ได้สวยงามมาก 1 2 3 แล้วก็กลับนะครับ
ค่ะ
มันแบบฟูเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ มันเป็นอาหารว่างที่แบบสะดวกแล้วก็รวดเร็ว ต่อไปเดี๋ยวเชฟจะมาแต่งจานให้น้องๆได้ดูกันนะ
โอ้ย
โอ้ ย แล้วก็จะเอาราดอันนี้ราดเหรอ
เราต้องวางกันอย่างนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงเวลาที่เด็กๆจะต้องไปทำเป็นของตัวเองแล้วถ้าไม่เข้าใจอะไรหรือสงสัยอะไรสามารถถามได้ตลอด รสชาติที่ออกมาจะต้องอร่อยเหมือนกับของเชฟแน่ๆเลย
มั่นใจไหมคะทุกคน
มั่นใจค่ะ
มั่นใจค่ะ
ป่ะงั้นลุยกันเลยค่ะ
มันคงไม่ลง
นะ
แค่นี้เป็นร่อนทองได้นะ
พร้อมแล้ว
หนึ่งสองสาม
มันปูดว้าว แต่มันติด หอม จะออกฉุนๆหน่อย
คนเร็วๆนิดนึงแต่ไม่ต้องแรงนะครับ
เปรี้ยวอร่อย
ตามจินตนาการได้เลยครับอันนี้
ได้ละ
ได้แล้ว อันนี้เราจัดจานไปให้ใครนะคะ
พ่อแม่
คุณพ่อกับคุณแม่ งั้นก่อนที่จะไปให้คุณพ่อกับคุณแม่นะคะ เรามาพิสูจน์รสชาติฝีมือตัวเองก่อนดีกว่า เอ้า กินแล้วด้วย
อร่อยมากค่ะ
แซ่บ
แซ่บ
ขั้นตอนการทำอาหารวันนี้ยากไหมครับ
ไม่ยากค่ะพวกหนูต้องขอบคุณเชฟมากนะคะ
ไม่ยากค่ะ
ที่วันนี้มาสอนพวกหนูทำอาหาร ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ การที่เราจะมีอาหารทะเลที่สดสะอาดแล้วก็ปลอดภัยกินแบบนี้นะคะ เราก็ต้องช่วยกันดูแลเพื่อที่จะทำให้เราได้มีของดีๆแบบนี้กินต่อไปอีกนานๆดีไหมคะ
ดีค่ะ
ดี ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปอิ่มอกอิ่มใจกันเลยไหมคะ
เย้
ค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ไปค่ะ งั้นไปหาคุณพ่อคุณแม่กันเลยค่ะ
เรามา สนุกกัน